สวัสดีครับเพื่อนๆ วันนี้นะครับ คุณย่าจะพามาชม ป่าไม้ไผ่ ป่าไผ่หาหน่อไม้นะครับ ตอนนี้ปู่ไม่ค่อยสบายครับ คุณย่าก็เลย ออก ทำงานเองนะครับ เพราะว่าจะรอให้ปู่ออก ไปทำคลิป ปู่ก็ไปไม่ไหว สุขภาพไม่อำนวยนะครับ วิงเวียนศีรษะเดินไม่ค่อยได้ นอนพักผ่อนอยู่บ้าน คุณย่าก็เลยออกงานเองนะครับ นี่นะครับ มาชมนะครับ มาชมคุณย่ามาหาหน่อไม้นะครับ มาหากับข้าว หาหน่อไม้ไปทำอาหาร นี่นะครับ แถวแถวบ้านปู่แถวนี้ นะครับ เป็นบ้านนอก เป็นป่าไผ่ก็มี นอกจากมีสวนยางก็มีป่าละเมาะป่าไผ่อะไรบ้าง นะครับ พอที่จะหาหน่อไม้ พอที่จะหา เห็ด พอที่จะหาอาหารการกินแบบบ้านๆได้นะครับ นี่ครับนี่วันนี้วันนี้คุณย่าก็ ออกมาหาหน่อไม้เพื่อจะเอาไปทำกับข้าวนะครับ มาชมกันนะครับ มาชมกันนี่นะครับกอกอไผ่ ครับ ระยะนี้พอฝนตกลงมา ไม้ไผ่ป่านะครับ นี่เป็นไม้ไผ่ป่า ไม่ได้เป็นไม้ไผ่เลี้ยง เป็นไม้ไผ่ป่านะครับ บ้านปู่ก็เรียกไม้ไผ่ไร่ ไม้ไผ่ไร่นะครับ ส่วนมากเขาก็เอาลำไปทำรั้ว นะครับ ไปทำเสารั้ว ทำ ไม้ล้อมรั้วอะไรประมาณนี้ ทำค้าง ผักอะไรต่างๆนะครับ เพราะเป็นไม้ไผ่ที่ลำเล็ก โค้งโค้งคูคูงองอนะครับ ไม่ค่อยซื่อตรงอะไรเท่าไหร่นัก ไม่ค่อยตรง แต่ทำไม้เสารั้วได้ ทำไม้ล้อมรั้ว ทำค้างถั่ว ทำค้าง พืชผักอะไรได้นะครับ ทำโรง ที่ทำร่ม ผักปลูกผัก กลางทำคัน ค้ำสเลมอะไรประมาณนี้นะครับ ได้นะครับ พูดถึงต้นไผ่ลำไผ่นะครับ แต่ทีนี้ที่เราเอามาทำแกงนี่ เป็นหน่อนะครับ หน่อไผ่ หน่อไม้ หน่อไม้ไผ่ หน่อไผ่ นี่นะครับ ไม้ไผ่ป่า คือเขาไม่ได้เลี้ยงก็ไม่ได้ปลูกขึ้นเองตามธรรมชาติ พอได้ฝนได้ฟ้า ฟ้าฝนลงมา เขาก็มีหน่อขึ้นมา ชาวบ้านก็ไปหาหน่อมาทำแกง ทำ ต้มผักจิ้มอะไรก็ว่ากันไปนะครับ นี่มาชมนะครับ คุณย่า คุณย่าก็มา ไอ้นี้ลำแบบนี้ก็เรียกว่าลำ ลำที่ ขึ้นมาสูงแล้วนะครับ บ้านผมก็เรียกว่าลำโล่ นะครับ คือ อ่าจากขึ้นพ้นจากดินมาสูงแต่ว่าตอน ที่ยอดมันยังยังยังเอาไปทำแกงได้นะครับยังนิ่มอยู่ แล้วก็เลย หักตัดเอาที่ ด้านบนลงมาทำกับเพื่อนๆเขาหน้านะครับนี่ นะครับ มีไม่เยอะนะครับได้มาเยอะแต่ก็พอแกงพอกินนะครับพอทำผักจิ้มนะครับ นี่แหละครับชีวิตบ้านนอกการทำมาหากินการหาอยู่หากินแบบคนบ้านนอกนะครับ บ้านนอก ถ้าจะพูดถึงเรื่อง อากาศบรรยากาศนะครับ อากาศก็บริสุทธิ์นะครับบริสุทธิ์ การที่จะหาผักหาปลาหาอยู่หากิน ก็พอที่จะมีอยู่นะครับเป็นการประหยัด ถ้าเราอยู่ในเมืองนี่ต้องใช้เงินทั้งนั้น อยู่บ้านนอกนี่ดีอย่างหนึ่งนะครับ ผักอะไรต่างๆยอดไม้ผักจิ้มอะไรเราสามารถที่จะไปหาได้ ตามป่า ที่เจ้าของก็ไม่หวงนะครับหรือว่าเป็น ป่าที่เป็นธรรมชาติ พูดถึงบ้านนอกนี่ ดีนะครับมีการเอื้อเฟื้อเผื่อแผ่นะครับมีการแบ่งปันกัน ดังคำที่ว่าน้ำเต้าล่ามาขี้ปลา ล่าไปนะครับ นี่แหละครับความน่ารักของคนบ้านนอก ไผ่มีนอนอไผ่เจ้าของเขาไม่ค่อยจะห่วงเท่าไหร่นะครับ เว้นแต่ว่าเป็นเป็น ไม้ไผ่เลี้ยง หรือไม้ไผ่ที่เขาซื้อพันธุ์มาปลูก นะครับเป็นไผ่ตรงไผ่ ลืมเล้งไผ่อะไรประมาณนั้นเขาเจ้าของก็จะหวงนะครับเพราะนั้นเราเราเราถ้าจะไปเอาก็ต้องต้องไปแบ่งซื้อหรือ จะต้องให้เจ้าของอนุญาตนะครับ แต่หน่อไผ่ที่คุณย่าไปหาเนี่ยเป็นไม้ไผ่ป่า ขึ้นเองตามธรรมชาตินะครับเจ้าของ เจ้าของที่เขามีนะครับแต่ว่าเขาไม่ได้เป็นเจ้าของกอไผ่เขาไม่หวง ใครจะไปหาก็ได้นะครับอันนี้ ประมาณว่าเป็นการเอื้อเฟื้อเผื่อแผ่เจ้าของที่เขาก็ไม่ว่า เอาไปทำแกงทำกิน นะครับ เลี้ยงครอบครัวดูแลครอบครัว นะครับเหมือนกับ ปลาที่อยู่ในลำคลองลำน้ำนั่นแหละครับ เขาไม่มีเจ้าของ เว้นแต่ว่าบ่อเขาเลี้ยง นะมีเจ้าของแต่ในลำคลองลำธารนะ ปลาขึ้นไปลงลงขึ้นขึ้นไปมาไปไหนต่อไหนขึ้น สุดลำธารลงสุดลำธารนะครับเราไปวางข่ายเราไปปักเบ็ด ไป ดักมองดักไซอะไรก็อันนี้ถือว่า อยู่ในกรอบอยู่ในเกณฑ์ของกฎหมายก็ไม่ผิดนะครับก็ไม่มีเจ้าของ นะครับ นี่นะครับนี่คุณย่าเขาไปหาหน่อไผ่ก็ได้เยอะพอสมควรนะครับ จะเอามาทำแกงจะเอามาทำผักจิ้มนะต้ม พี่น้องบ้านนอกเรา ก็รู้วิธีหารู้วิธีปอกนะครับ บ้านลุงบ้านปู่ก็เรียกว่าลิดหน่อไม้นะคุณย่าก็นี่คุณย่ากำลังปอกกำลังลิด นะครับแต่เด็กๆในเมืองเด็กๆที่อยู่ในเมืองอาจจะไม่ไม่ เคยรู้อาจจะไม่รู้จักอาจจะไม่รู้วิธีนะครับทีนี้ปู่ก็เลย เห็นย่าไปหามาก็ย่าทำคลิปมา หนูๆน้องๆบ้านๆเด็กๆที่ยังไม่รู้วิธีหาวิธีปอกวิธีลิดก็จะได้ดูนะครับจะได้ดู อย่างน้อยก็เป็นแนวทางเผื่อว่าเกิดว่าเบื่อชีวิตในเมืองรักชีวิตบ้านนอก มีแควนมีครอบครัวเป็นคนบ้านนอกๆชอบชีวิตบ้านนอกก็จะได้ทำมาหากินหาอยู่หากินแบบ แบบบ้านๆจะได้มีวิชาสำรองเป็นเบื้องต้นไว้นะครับ <laughs> นะครับขอบคุณมากๆนะครับขอบคุณทุกคนทุกท่านที่เข้ามาชมนะครับเป็นกำลังใจให้คุณย่าด้วยนะครับ นะครับสำหรับคลิปนี้ก็คงจะ ไว้แต่เพียงเท่านี้ก่อนนะครับขอบคุณทุกคนทุกท่านมากเลยนะครับขอบคุณนะครับสวัสดีครับ